ให้กำลังใจไรเดอร์พ่อลูกอ่อนสู้ชีวิต เลี้ยงลูกไป ส่งอาหารไป เผยสงสารลูกแต่ต้องพาไปด้วย
ไปดูไรเดอร์พ่อลูกอ่อนค่ะหนุ่มสุรินทร์รายนี้เอาไปด้วยซะเลย
เออครับ อ้าวแม่ไปไหนอะแม่ไปไหนอะ
ใครสั่งงานเข้ามาเนี่ยแม่ก็อยู่ทำงานนะคุณสุวิทย์ดูอุ้มอุ้มอุ้ม
อ้าว ครับ โอ
ขึ้นรถไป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 ด้วยกันลูกไปทำงานกับพ่อ
้ เออ ครับ
จน Facebook เขาเห็นเขาเอามาแชร์กันค่ะเขาบอกว่าหดหู่ใจนะเห็นทีแรกว่าเป็นไรเดอร์มีเวฟคันเล็กนิดเดียวแล้วไหนจะมีลูกอยู่ข้างหลังอีกแล้วเด็กก็ยังเล็กอยู่เลยขวบกว่าๆรถก็เยอะ
เออ เออ ครับ
อันตรายก็อันตรายเกิดโป้งป้างขึ้นมาโดนชนนั้นเด็กจะเป็นอย่างไรค่ะเอาลงพื้นที่ไปดูที่บ้านนี้เลยว่าใครคือไรเดอร์ที่พูดถึงก็นั่นก็คือคุณพงศิษฐ์โกรธประโคนอายุสามสิบ
อื มครับ โอ
เป็นไลน์แมนพ่อลูกอ่อนจริงๆด้วยภรรยาคุณวันเพ็ญก็อยู่ด้วยกันแต่ว่าทำงานเป็นพนักงานบริษัทค่ะทำให้พี่พงศิษฐ์เนี่ยจะต้องเอาลูกไปไหนตอนไหนตลอนตลอนไปทำงานเพราะว่าแฟนต้องทำงานแล้วมีลูกอีกคนนึงนะ
้ครับ เออ อืม ครับ
อายุสี่ขวบนู่นไปโรงเรียนไปโรงเรียนอนุบาลแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเย็นๆเนี่ย
โอ้ครับ
ตัวเองกับภรรยาก็จะมีเวลาเลี้ยงลูกแต่ช่วงกลางวันก็ต้องเอาลูกไปด้วยค่ะพอพูดถึงเรื่องเลี้ยงลูกถามว่าทำไมพี่ทำอย่างนี้ล่ะทำไมเอาไปอย่างนี้คิดถึงความปลอดภัยของลูกไหมพี่บอกผมนะในฐานะเป็นพ่อเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกรักลูกมากกว่าใครทั้งนั้น
อืม เออ ครับ
กล่องข้างหลังเนี่ยทำเองเอามือ้ทำทุกอย่างทำด้วยมือแล้วก็ต่อด้วยเหล็กค่ะปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าลูกจะร่วงจะหล่นนะคะแล้วขับเนี่ยก็ไปทำงานลูกก็อยู่ข้างหลังลูกเป็นคนเลี้ยงง่ายเป็นเด็กน่ารักเพราะฉะนั้นเวลารถขับออกไปเด็กจะหลับบางทีก็เล่นโทรศัพท์เพราะว่าเหมือนกับกล่อมเขาอะค่ะแต่ขับ้ไม่เร็วขับช้าๆไปใครเห็นก็รันทดบางคนก็ชื่นชมแล้วแต่เลยว่าจะรู้สึกกันยังไงบางคนถึงขนาดบอกพี่ขอบริจาคนะไหม
โอ เออ เออครับ อื ม เออครับ โอ เออครับ อื ม ครับ เออ เออ
เปิดไปเลยเป็นบัญชีจะได้บริจาคเพื่อจะช่วยเด็กเพื่อจะช่วยพ่อช่วยแม่
โอ้ ครับ
พี่บอกว่าไม่ต้องอ่ะไม่ต้องบริจาคขอให้เรียกใช้บริการก็พอเดี๋ยวจะดราม่ากันอีกถามว่าพี่ทำแบบนี้ได้วันละเท่าไหร่นะคะหอบลูกกระเตงกระเตงไปทำงานได้วันละร้อยสองร้อยเองคุณสุวิทย์
อื ม เออครับ อ๋อ ครับ
แต่ก็ต้องทำเพราะว่ารายจ่ายเยอะ
เออ อื
ตั้งแต่มีลูกสองคนนี้ทั้งค่านมค่าแพมเพิร์สค่าอะไรหลายๆอย่างมากมายจิปาถะ
มครับ อืม
ตัวคนคนเป็นแม่เองเนี่ยคุณแม่บอกว่าเห็นแล้วน้ำตาไหลนะเห็นพ่อกับลูกกระเตงกันไปทำงานแบบนี้ทุกวันแต่ทำอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่ารายจ่ายมันเยอะทุกวันนี้ชักหน้าไม่ถึงหลัง
เออครับ ดูสิ อืม นี่
มีอะไรทำได้ทำไปก่อนอ่ะเป็นพ่อลูกอ่อนแบบนี้
ครับ นี่
สู้ชีวิตก็ขอให้ปลอดภัยไปในแต่ละวันนะคะสู้ๆเนาะแต่ละคนลำบากกันทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้โฮครับ อืมใช่ครับ ปากกัดตีนถีบนะครับนี่นะ โอ้ ขอให้อย่าล้มก็แล้วกันนะครับ
ใช่กลัวจริงๆเลย
ถึงโอ้สงสารเด็กนี่นะ
ค่ะเอาใจช่วยนะคะ
เอานะครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง